อ่ามาแล้วมาแล้ว ทางไหน
วันนี้ก็เป็นการจำลองเกมนะครับแน่นอน เอ่อเราซ้อมด้วยกันมาอยู่แล้วแต่วันนี้ก็เหมือนกับเล่นแบบเต็มที่นะเพราะว่า ครึ่งแรกสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะแต่ครึ่งหลังก็จำลองสถานการณ์ก็คือ อีกฝั่งหนึ่งเล่นสิบคนนะถ้าเราสมมติว่าเราจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเราโดนใบแดงเนี่ยเราจะเล่นสามารถยื้อได้ขนาดไหนแต่เมื่อกี้ได้ยื้อได้แค่สี่สิบนาที นะครับก็เหนื่อยนะครับต้องยอมรับว่าเหนื่อยแต่ทุกคนก็ไม่บาดเจ็บ ฉะนั้นเราต้องการคนที่พร้อมที่สุดในการไปครั้งนี้เห็นได้ว่า เรา มาซ้อมกันตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ก็ทุกอย่างก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดตัวแรกมีแล้วแหละนะครับนะก็เหลือตัวที่จะเป็นสำรองว่า ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า มันก็อย่างที่บอกว่าเราเรายากในการตัดตัว เพราะว่าทุกคนเบียดกันนะครับแต่เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ไอ้ไอ้หกคนที่จะเป็นสำรองสำหรับผู้เล่นในสนามเนี่ยมันต้องสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งคนที่หลุดออกไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องการคนที่จะ support เพราะเราต้องการเอาประตูไปสามคนละนะครับตอนนี้เราก็ต้องการเอาประตูไปสามฉะนั้นสามคนเนี่ยเราก็เหลือผู้เล่นแค่สิบเจ็ด นะครับนะก็ฉะนั้นเราก็ น่าจะ สร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลเพราะว่าเราได้ตัวที่ดีนะครับ แน่นอนฮะถ้าตัดตัวเสร็จปุ๊บก็ต้องส่งชื่อโอลิมปิก วันที่ไม่น่าจะเกินยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับกลับมาจาก เชียงรายนะครับ
การที่มีการยกเลิกโดยทางทีม ผู้ประสานงานแจ้งล่วงหน้าเพียงหนึ่งชั่วโมงผมว่ามันก็ค่อนข้างจะเสียหายกับทางทีมชาติไทย ในขณะที่ ทีมชาติไทยก็ไม่ได้อุ่นเครื่องกับทางทีมชาติกีนีซึ่งทางทีมงานทีมชาติไทยเหมือนกันก็ได้รับแจ้งล่วงหน้าเพียงสามวันซึ่งผมก็ต้องต้องต้องพูดตรงๆว่าก็ค่อนข้างจะมีผลกระทบกับทีมชาติไทยเนื่องจากจริงๆแล้วเรามีโปรแกรมการอุ่นเครื่องแล้วโปรแกรมที่เราจะเตรียมความพร้อมในหลายๆเรื่องเนี่ยไว้ทุกอย่างแล้วแต่ว่าเมื่อมันมีการ ผิดพลาดในบางอย่างก็ก็ทำให้ส่งผลกระทบกับทีมในระดับหนึ่งแต่ว่าวันนี้ก็ได้มีการแก้สถานการณ์โดยการใช้ทีมทั้งสองทีใช้ทีมชาติไทยที่เตรียมสำหรับการอุ่นเครื่องกับบรูไน ในการแบ่งทีมในการฝึกซ้อมกันซึ่งก็ก็ถือว่าผลก็เป็นออกมาเป็น น่าพอใจแต่ว่าถ้าเราได้อุ่นตามแผนที่เราวางไว้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยมากกว่า ก็กำลังหารือกับทางทีมสตาฟโค้ชอยู่คือเกาะหลังจากนี้ก็เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เชียงรายเพื่อไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติบรูไนซึ่งอันนี้ก็ได้รับการ confirm มาแล้วว่าเป็นไปตามกำหนดการทุกอย่างแต่ว่าจะมีโปรแกรมการอุ่นเครื่องหลังจากนี้ต่ออีกหรือเปล่าอันนี้ก็กำลังพิจารณากันอยู่เพราะว่าเท่ากับว่าวันนี้เราก็ไม่ได้อุ่นเครื่องเต็มๆเหมือนในแผนที่เราเตรียมเอาไว้ก็อาจจะต้องมีการหาทีม ติดต่อไปทางทีมของ ที พี แอล เพื่อจะ หาแมตช์อุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่ง